สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้า มื้อนี้สาวสีชมพูสิพาไปขายขวดจ้า ไปขายขวดในนอร์เวย์มาเบิ่งกันว่าเขาขายขวดกันจั่งใดในนอร์เวย์ สิว่าขายขวดก็บ่แม่นดอกพี่น้อง เป็นการเอาขวดไปแลกเอาเงินค่าประกันคืนเนาะจ้ะ แต่บ่แม่นพวกขวดแก้วสิเป็นพวกขวดพลาสติกกระป๋องเบียร์จั่งซี้แหมจ้ะ จั่งสาวสีชมพูสิให้ยกตัวอย่างเบิ่ง จั่งอั่นกะขวดน้ำโค้กขวดนี้ มันขนาดของขวดน้ำโค้กมันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลิตรแม่นบ่จ้ะ เขาก็สิเขียนไว้เลยเนี่ยจ้ะว่าเราเอาไปหยอดเราสิได้เงินคืนเท่าใดเขาเหมือนเขาบวกไว้แล้ว อ่า ตัวนี้เราก็สิได้มาคืนมาสามโครนเนาะจ้ะเนาะ จั่ง แล้วก็ แต่ละกระป๋องมันก็ราคาต่างกันเดะเนาะจ้ะ จั่งกระทิงแดง กระป๋องกระทิงแดงจั่งซี้ก็สิสองโครน แต่ละอันก็ราคาแตกต่างกันพี่น้อง สองโครน สามโครน หนึ่งโครน อันนี้ก็เป็นกระป๋องน้ำดื่ม กระป๋องน้ำดื่มก็สิได้อยู่ที่สามโครนนี่ล่ะจ้ะ สาวชมพูสิพาไปหยอดอันในเครื่องหยอดกระป๋องหยอดขวดอยู่หน้าเนาะ หน้าร้านค้าเนาะพี่น้อง ในซูเปอร์มาร์เก็ตในร้านค้าบูติกทุกหม้องก็สิมีจ้ะเครื่องไว้ให้เราหยอด พอเราหยอดเสร็จแล้วเราก็สิได้กดเอาสลิปออกมา ในสลิปนั้นเราสิเอาไปแลกเป็นเงินสด หรือว่าเราสิเอาไปแลกซื้อของอย่างอื่นในบูติกกลับมาบ้านก็ได้ ไปเบิ่งกันจ้าว่าเครื่องหยอดกระป๋องหยอดกระป๋องโค้กกระป๋องเบียร์เป็นจั่งใดในนอร์เวย์ ไปนำกันจ้าพี่น้องมาซอยกันหยอดนะจ้าเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า เก็บไว้เยอะพี่น้องสามถุง พู้นน่ะจ้ะ สามถุงสามถุงพี่น้องสามถุง สามถุง
What did I tell you?
<laughs> Jeg kan hjelpe pappa. Jeg kan hjelpe en.
Nei, det går bra.
Ikke tung. เครื่องหยอดอยู่ตรงนี้ อ้าว หยอดได้เครื่องเดียวจ้ะ อีกเครื่องหนึ่งใช้บ่ได้ Kan ikke være en. หยอดเครื่องเดียวซั้นก็หยอดช่วยกันไม่ได้ ต้องหยอดเครื่องเดียว มาถึงก็หย่อนเข้าไปเลยบ่ต้องกดอิหยังจ้ะ นี่แหละก็เอาเข้าไป Kan jeg อ่า ฮะ นี่ล่ะจ้ะ จิ้มเข้าไป เอาขวดเข้าไปเลยบ่ต้องบ่ต้องเอาอัน บ่จำเป็นต้องเอาตรงตัวเลขมันจำนวนเงินมันลงไปตรงอันที่สแกนดอกพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหมุนหาของมันเอง นี่แหละมันจะขึ้นมาจั่งซี้จ้ะ ตอนนี้ได้ยี่สิบโครนแล้ว มันก็สิบวกราคาไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้ะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ตอนเรามาถึงสายพานมันก็สิบ่ทำงานเนาะพี่น้อง แต่พอเราวางขวดลงไปสายพานมันก็สิเริ่มทำงานเลย เราบ่จำเป็นต้องหันด้านที่เป็น อ่า จำนวนเงินเข้าไปพี่น้อง เราแค่วางวางขวดเข้าไปเนาะ เดี๋ยวมันสิสแกนหมุนหาบาร์โคดจำนวนเงินของมันเองจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เราเอาใส่เข้าไปเข้าไป แล้วก็ตรงหน้าจอนี่มันก็สิโทรบอกพี่น้องว่าได้เท่าใดแล้ว ตอนนี้สาวชมพูหยอดไป ตอนนี้ได้แล้ว อ่า ให้มัน บางเที่ยเรา เราก็อย่าเอาเข้าต่อกันคัก คันมันต่อกันคือจั่งเมื่อกี้นี่เครื่องมันก็สิหยุด เราก็ต้องหยิบออกมาใหม่ เพื่อที่เอาเข้าไปใหม่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ เบิ่งกันว่ามื้อนี้สาวสีชมพูมีสามถุงใหญ่สิหยอดได้หลายปานใดจ้ะ โอ้ จะหมดแล้วถุงหนึ่ง นี่แหละจ้ะ เหลืออีก ถุงที่สองจ้ะ ถุงที่สอง ซอยพ่อบ้าน ถุงที่สอง ถุงที่สองพี่น้อง ถุงที่สอง นี่แหละจ้า เอาใส่เครื่องเข้าไป ใส่เข้าไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมันก็สิอ่านของมันเองจ้ะ ดีบ่จ้ะ บ้านเราน่าสิมีเครื่องจั่งซี้เนาะพี่น้อง มีเครื่องหยอดอยู่หน้าร้านค้าไปเลย เวลาซื้อไป สิบ่ได้ถิ้มเกะกะวุ่นวายเนาะจ้ะเนาะ กองอาญะอยู่บ้าน สาวสีชมพูว่าสิมาหยอดตั้งแต่สองเดือนที่แล้วมันบ่ได้มาจักเที่ยแหมพี่น้อง สิมายามใดก็ขี้คร้าน คาแต่เข้า ญ้อนคาแต่เข้าป่าเห็ดจ้ะ ก็เลยบ่ได้มีเวลาเอามาหยอดมันก็เลยหลายปานนี้ <laughs> ปกติก็สิหยอดกันสองเครื่องกับ อั่น แฟนมันก็แล้วเร็วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มันใช้ได้เครื่องเดียวมันก็เลยหยอดช้าจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันบ่อ่าน เอาใหม่ เข้าไปใหม่ จ้ะ ไปแล้ว นี่ล่ะจ้ะ คันเราเอาใส่ต่อกันมันทันได้ผ่านตรงสแกนไป เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันตอนสาวชมพู่หยอดเสร็จเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้า ถุงสุดท้ายแล้วจ้ะ มาเบิ่งกันสองถุงผ่านไปเราได้เท่าใดแล้วจ้ะ อันนี้คือถุงสุดท้าย ตอนนี้ ตอนนี้เราหยอดไปได้แล้วสามร้อยแปดสิบห้าโครนจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไปเลย เห็นพี่น้องตรงเขียวๆตรงเขียวๆอันแรก สายพานเขียวๆแรกเป็นหม้องอ่านบาร์โค้ดมัน ได้เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง เราคุณครูเคยไปทำความสะอาดในร้านจั่งซี้อยู่มันเปลี่ยน แล้วเสร็จแล้วเขาเจ้าก็สิบีบน้อยๆว่าดีเหรอ นี่หมดแล้วพี่น้องมื้อนี้เราได้สี่ร้อยเก้าสิบสี่โครนเราก็มากดตรงนี้เนาะจ้ะพี่น้องสีเขียวปึ๊บพอเรากดปุ๊บมันก็สิมีกระดาษออกมาจ้ะ รอรับกระดาษ นี่ นี่แหละจ้ะพี่น้องได้ เขาก็จะมีหม้องล้างมือให้เรานำเนาะจ้ะเนาะ อ่างล้างมือให้
Ja, bla, bla, bla. Kjempe.
เดี๋ยวสาวสีชมพูบ่เอาเงินสดสาวสีชมพูสิเอาบิลนี่ไปซื้อของเนาะพี่น้องซื้อของกิน นี่ละจ้ะยอดที่ได้สี่ร้อยเก้าสิบสี่โครน นี่ละจ้า สาวสีชมพูหยอดขวดได้สี่ร้อยเก้าสิบสี่โครนเบิ่งซื้อของได้เท่าใด ซื้อของ
สรุปแล้วมื้อนี้สาวสีชมพูซื้อของกินหมดไปสี่ร้อยสามสิบเอ็ดโครนจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหยอดขวดได้ สี่ร้อยเก้าสิบสี่โครนเลยได้เงินคืนอีกหกสิบสามโครนจ้ะ
โอ้ได้คืนหกสิบสาม ซื้อของเรียบร้อยจ้ะ ที่ขายขวดไปได้อัน สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบสี่โครนใช้ไม่หมดจ้ะ ได้เงินสดเพิ่มขึ้นมาอีกหกสิบสามโครนพี่น้องซื้อของมื้อนี้ ก็เลยได้เงินคืนมานำจ้ะ ปกติขายขวดซื้อของมีแต่จ่าย สาวชมพูพาขายขวดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ดีบ่จ้าเครื่องขายขวดใน เมืองนอกอะจ้ะ บ้านเราคันมีแบบซี้สาวชมพูว่าก็ดีเดะเนาะจ้ะ ขวด ขวดกระป๋องสิบ่ได้เกลื่อนตามถนนตามหยังเนาะจ้ะเนาะ มันง่ายนำเวลาเราซื้อของเขาเจ้าก็สิเก็บค่าประกันขวดไว้เนาะ เวลานั้นเราก็เอาไปหยอด พี่น้องยามไปซื้อของก็ถือไปหยอด พี่น้องมีความคิดเห็นกันจั่งใดแหน่สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปสาวชมพูได้เด้อจ้าว่า วิธีการขายขวดของในเมืองนอกมันดีหรือบ่ดีจั่งใดสาวชมพูอยากฟังความคิดเห็นคอมเมนต์จากทุกๆคนเด้อจ้าเด้อสำหรับสาวชมพูสาวชมพูคิดว่าดีเนาะจ้าเนาะถ้าอยู่เมืองไทยเฮามีแบบซี้ก็สิดีนะจ้าขวดน้ำขวดหยังสิบ่ได้เกลื่อนเราก็เอาไปหยอดเอาเงินคืนเนาะจ้ามีค่าประกันสาวชมพูอยากให้เมืองไทยเฮามีเครื่องอั่นหยอดขวดน้ำขวดกระป๋องเบียร์อิหยังจั่งซี้เนาะจ้าเนาะจ้ามื้อนี้สาวชมพูก็พามาเบิ่งวิธีการขายขวดในเมืองนอกกันแล้ว สาวชมพูก็สิขอลาไปเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจสาวชมพูตลอดมาเด้อจ้าเด้อสาวชมพูขอบคุณหลายๆมื้อนี้สาวชมพูสิลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า